การลงทุนในหุ้นเพื่อหวังผลตอบแทนที่ดีภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ กลยุทธ์แบบไฮบริดจึงมักถูกนำมาใช้ กล่าวคือผสมผสานระหว่างปัจจัยพื้นฐานกับสัญญาณทางเทคนิค เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า สาม หุ้นงบดี กราฟสวย มีวอลุ่ม ที่ได้จากการสแกนด้วยเงื่อนไขผสมผสานระหว่างปัจจัยพื้นฐานกับสัญญาณทางเทคนิค จะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น เราจะใช้เงื่อนไข หก ข้อในการสแกนหาหุ้นงบดีกราฟสวยมีวอลุ่ม เริ่มจาก สอง เงื่อนไขแรกต้องเป็นหุ้นที่กำไร สอง ไตรมาสล่าสุดเติบโตติดต่อกัน งบการเงินแข็งแรง มีคะแนน F-score ห้า คะแนนขึ้นไป พร้อมกับประยุกต์ใช้ อาร์ เอส ไอ เข้ามาช่วย และต้องเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องการซื้อขาย มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย ห้า วันที่ผ่านมา สิบ ล้านบาทขึ้นไป จะได้หุ้นมาทั้งหมด สาม บริษัท คือ พี ที อี พี อี ซี แอล และ Mono เป็นตัวอย่างนำไปสืบต่อว่าจะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ เริ่มต้นด้วยการแกะรอย performance ของราคาหุ้น ตั้งแต่ต้นปีพบว่ามีเพียง พี ที อี พี ที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่น ราคาหุ้นเป็นขาขึ้น ปีนี้บวกขึ้นมาแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้ามกับ อี ซี แอล กับ Mono ที่ราคาหุ้นเป็นขาลง แต่เริ่มชะลอแรงลง แกว่งตัวออกด้านข้างมากขึ้น ด้านผลการดำเนินงาน เริ่มที่ พี ที อี พี จะเห็นว่ากำไรค่อนข้างผันผวน ซึ่งเป็นลักษณะปกติของหุ้นที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ โดย สอง ไตรมาสล่าสุดกำไรฟื้นตัวตามราคาน้ำมันโลกที่พุ่งขึ้นมา หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า คลี่คลาย อี ซี แอล ก่อนหน้านี้กำไรฟื้นตัวต่อเนื่องตั้งแต่ปีก่อน แต่ไตรมาสล่าสุดแม้กำไรจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่กลับลดลงจากไตรมาสก่อนหน้า ตามพอสินเชื่อสุทธิที่ลดลง เนื่องจากมีลูกค้าชำระคืนมากกว่าการขยายสินเชื่อใหม่ ส่วนโมโนปีก่อนพลิกกลับมาเป็นกำไรอีกครั้ง หลัง สอง ปีก่อนหน้านั้นขาดทุนหนักปีละกว่า หกร้อย ล้านบาท สาม หุ้นงบดีกราฟสวยมีวอลลุ่มล้วนมาจากผลการสแกนที่ใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต แต่แนวโน้มในอนาคตต่างหากคือของจริง โดยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานที่เป็นที่มาหลักของบรรทัดสุดท้าย หรือว่ากำไรสุทธิ เมื่อรวบรวมแนวโน้มพื้นฐานจากข่าวและบทวิเคราะห์ เริ่มต้นที่ พี ที อี พี พบว่าราคาหุ้นในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาปรับตัวขึ้น สวนทางกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ฉะนั้นกำไรในไตรมาสที่ สี่ จึงมีแนวโน้มอ่อนตัวลง ตามทิศทางราคาน้ำมันที่เป็นขาลง รวมถึงการบันทึกค่าใช้จ่ายพิเศษราว สี่พันหกร้อย ล้านบาท เพื่อยุติการดำเนินคดีแบบกลุ่ม กรณีกลุ่มผู้เลี้ยงสาหร่ายในอินโดนีเซีย ได้ยื่นฟ้องต่อศาลสหพันธรัฐออสเตรเลีย เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลในแหล่งมอนทาร่า อี ซี แอล แม้จะมีจุดเด่นได้รับสนับสนุนวงเงินจากพันธมิตรญี่ปุ่นบนดอกเบี้ยที่ต่ำราว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดนผลกระทบจำกัดจากการกำหนดเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อใหม่ และพื้นที่ให้บริการได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวฟื้นตัว แต่ด้วยภาพของหุ้นกลุ่มนี้ที่มีประเด็นกดดันจากการกำกับดูแลของทางการที่เป็นไปในทิศทางที่เข้มงวดมากขึ้น และความกังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ จึงทำให้ถูกมองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุน ส่วนโมโนมีทั้งความเสี่ยงและโอกาสจากการควบรวม ที บอดแบนด์ของ Advance โดยความเสี่ยงคือหากควบรวมกันแล้ว เอ ไอ เอส ไม่ทำธุรกิจร่วมกับโมโนต่อ จะกระทบต่อรายได้ราว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนโอกาสคือ เอ ไอ เอส ทำธุรกิจกล่อง เอ ไอ เอส Play ที่เน้นกลุ่มลูกค้าคนเมือง ต่างกับ Monomax ที่เจาะกลุ่มลูกค้าต่างจังหวัด จึงมีโอกาสที่ Monomax จะขยายเข้าไปในกลุ่มลูกค้า เอ ไอ เอส ได้ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus แม้ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อหุ้น พี ที อี พี แต่ราคาหุ้นเต็มมูลค่าไปแล้ว ขณะที่ อี ซี แอล มีอัพไซด์ที่น่าสนใจเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมโนแนะให้รอดูความคืบหน้าและชัดเจนจากการควบรวมทีบอดแบนด์ของ Advance การสแกนหุ้นโดยใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเป็นเพียงการคัดเลือกหุ้นเบื้องต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการนำไปทำการบ้านต่อโดยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานว่าจะดีพอจนน่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ ซึ่งจากตัวอย่างที่ได้จากการสแกนจะเห็นว่าทั้งสามบริษัทลดความน่าสนใจเข้าไปลงทุนไปแล้ว